มาครับพี่ๆ คลิปนี้ผมมาชำแหละคันนี้ให้ดูเลย MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant เลขไมล์นะครับ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับ คันนี้ทำไมเลขไมล์น้อยจังมีกับกอไมล์ไหม ในคลิปนี้ผมพาให้ดูเลยนะฮะ ผมให้ดูทุกจุดทุกหัวน็อตนะฮะ เครื่องยนต์ก็อย่างนี้เลยสะอาดสะอ้านแบบ อ่า ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย นะสวยๆ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกเหลี่ยมสันประตูเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยภายในนะครับ นี่นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะครับ หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax เต่งๆตึงๆ คันนี้นะครับ ผมพาดูทุกจุดในคลิปยาวนี้นะฮะ พี่ๆ คนไหนที่กำลังเลือกหา MU-X ไว้ใช้งานสักคันแนะนำนะครับ คันนี้เลยสนใจคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MU-X Fortuner มือ สอง เกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะวันนี้นำรถคันนี้มานำเสนอพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้เลขไมล์หกหมื่นแปดพัน โลเป็น MU-X หนึ่งจุดเก้า ตัว Elegant สีดำครับรองท็อปแต่ว่าเลขไมล์น้อยมาก หกหมื่นแปดพัน ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันนะครับผมกลับบ้านปีใหม่ไมล์น้อยๆคุ้มค่าแบบนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคาที่ย่อมเยานะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน คันนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่าเลขไมล์น้อยมากๆ หกหมื่นแปดพัน โลและราคาถูกที่สุดในโฉมหน้านี้นะครับ ใครที่สนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมปานเพชรยนต์พนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีประสบการณ์ขายมามากกว่า เจ็ด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี ของ Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่น อยากได้การบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ได้ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับอ่ะสนใจอยากได้บริการที่ดี แนะนำให้โทรมาเลยนะครับ ก็ไม่เคยโดน complain มาก่อนนะฮะสโลแกนของผมก็คือดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัว จัดไปครับพี่ทักมาได้นะครับ สวยๆ อีกหนึ่งคันมานำเสนอ คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เป็นโฉมโฉมใหม่โฉมแรกเลยนะครับ จากตัว d i o n i c d i o n i c เนี่ยเป็นโฉมพิเศษนะครับ เป็นตัว MU-X โฉมพิเศษปี ยี่สิบ คันนี้ก็เป็นรุ่นแรกของโฉมนี้นะครับ ที่เป็นปีแรกๆนะครับ ก็ปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ สวยสวยมากๆนะครับ ได้เป็นโฉมหน้านี้นะครับ ก็โฉมก่อนโฉมปัจจุบันที่เป็นโฉม The Next Peak ที่เป็น Minor Change มาก็ยังเป็น body เดียวกันนะครับ ข้างหลังยังไม่มีในเรื่องของ step sensor มาให้ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ ทุกจุดทุกอณูรูขุมขน ทุกหัวน็อต ต่างๆเลยนะฮะว่ามีรอยตำหนิตรงไหนไหมแต่นะครับคันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน โล ถือว่าใช้งานน้อยเชื่อว่านะครับผมเช็คดูแล้วไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าพี่ได้คันนี้ไปขับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับโคตรสวยรถคันนี้ได้เป็นสีดำเป็นตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant ตัวรองท็อปนะฮะราคาป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ประมาณเกือบล้านสี่แต่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน ใครสนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับสวยๆอีกหนึ่งคันมาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะครับเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับมี แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอ้น้ำกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยโลโก้อีซูใหญ่ๆนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึงสี่จุดรวมถึงไฟตัดหมอกคู่หน้าก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับมีให้มาแล้วสวยๆอีกหนึ่งคันทะเบียนสองเจ็ดสองศูนย์นะครับแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะครับบันไดด้านข้างมีมาให้นะครับแหลกหลังคาแบบแนบชิดกับตัวรถด้านบนมีมาให้ล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วเป็นเทากันแบบลายใบพัดนะครับยางปีใหม่ๆเลยไม่มีแบบดอกดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะฮะใช้งานได้ยาวๆแบบนี้นะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะเป็นยางของ Bridgestone นะฮะนี่สวยๆอีกหนึ่งคันแม็กเป็นแม็กแบบใบพัดนะครับช่วงล่างด้านหน้าได้เป็นอ่า double wishbone มาแล้วนะครับพร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น five link นะฮะนี่เหลี่ยมสันโคมตัวรถสวยๆไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม มาดูภายในกันครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะปุ่ม multifunction นะครับ cruise control มีมาให้นะฮะอ่าแล้วก็ cruise control เนี่ยไม่ใช่เป็น adaptive นะเป็นตัวล็อกความเร็วอยู่นะครับหน้าจอ touch screen ได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็นี่ Air Digital Auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ manual mode นั่นเอง มีพวกเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้แบบครบเซตนะครับแล้วก็เบาะ Coolmax นะฮะเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อนลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะครับเต่งๆตึงๆนะฮะรถสวยมากเดินทางไกลเนี่ยครับเชื่อได้ใครที่หารถกลับบ้านปีใหม่นะครับผมแนะนำคันนี้เลยหารถสวยมากนะในระหว่างปีใหม่ใครที่กลับจากปีใหม่ผมก็แนะนำคันนี้ให้ได้นะใครสนใจรีบทักมานะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันจุดเชื่อมต่อแก้มหลังแนบชิดสนิทครับไม่มีอ้าออกไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูสักครู่นะครับนี่ครีบฉลาม shark fin มีมาให้นะครับแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังมีมานะครับรวมถึงไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวเป็นแบบนี้เลยนะครับโลโก้อีซูใหญ่ๆนะครับรวมถึงไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึงสองจุดเซ็นเซอร์ให้มาอีกสี่จุดนะครับมาเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับมาดูความกว้างของภายในตอนที่สามกันนะฮะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ อี พี สามนะพี่หมายถึงตอนสามที่นั่งตอนสามนี่ฮะกว้างๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยอักขระใดๆนะครับแล้วก็สามารถพับเก็บได้ถ้าเกิดว่าจะใช้งานก็แค่ดึงตรงนี้นะครับขึ้นมา นี่ง่ายๆเลยนะฮะเอนได้ด้วยนะ นะครับเอนได้ด้วยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมบอกเลย MU-X นั่งได้จริงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับ MU-X นั่งได้จริงไม่เวียนหัวนะครับที่ผมกล้าการันตีเพราะอะไรผมเคยทำป้ายแดงอีซูมานะครับเวลาผมออกบงออกบูธเนี่ยฮะผมก็ส่วนใหญ่ผมจะนั่งตอนสามเพราะผมช่วงนั้นผมยังเป็นเป็นเด็กอยู่นะเป็นเด็กแล้วผมทรงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วหัวเข่าไม่ชนด้วยนะฮะ สวยๆแบบนี้โช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับนี่ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับแก้มข้างนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนี่ เห็นไหม นะครับดูเชื่อมต่อตรงนี้นะครับจุดเชื่อมต่อไม่มีอ้าออกครับรถสวยพร้อมใช้งานในราคานะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน นะคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน สนใจทักหาผมได้ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับก็คันนี้เป็นตัว Fortune อ่าขออภัยนะฮะ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับตัวรองท็อปในราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะแล้วก็ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถสวยพร้อมใช้งานและได้เป็นสีดำแบบนี้ก่อนออกไปผมขัดสีให้นะครับรวมถึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่เดี๋ยวผมดูให้นะครับมาเดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูครับพี่ คลิปนี้เดี๋ยวไปเรียวๆนะครับที่พักแขนนะฮะไม่มีร่องรอยของอาการช้ำนะครับ แบบนี้เลย นี่ไหมอนาล็อกนะฮะปุ่มปรับรถกระจก สวยๆ ไปเดี๋ยวนั่ง เป็น push start นะครับพี่นี่ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับระบบเชื้อเพลิงตามอันนี้มันมีการแจ้งเตือนต่างๆนะอันนี้คือระบบเชื้อเพลิงมีอยู่ประมาณสองขีดนะครับก็ยังใช้งานได้อีกนะฮะก็แล้วก็เข็มไมล์สังเกตดูตรงนี้ฮะเลขไมล์นะฮะอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน โล สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับขอลดเสียงก่อน อ่ะโอเคนะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตกแต่งค่อนข้างสวยครับจอกลางเนี่ยตรงนี้จะขนาดประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะครับสวยมากนะฮะแล้วก็มีบ่งบอกอ่าฟังก์ชันบ่งบอกต่างๆรวมถึงนะครับ ไอ้หน้าจอเลขเข็มไมล์เนี่ยตัวเลขเนี่ยเป็นสีขาวเข็มไมล์เป็นสีแดงทรงทรงแบบ luxury มากๆนะพี่สนใจรีบทักมานะครับพวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังไม่ช้ำไม่มีรอยมือนะฮะไม่มีแบบกำแน่นๆเป็นรอยมือแบบนี้ไม่มีนะครับผมแล้วก็ปุ่ม multifunction มีมาให้แบบครบแล้วนะครับอันนี้เป็นอ่าอ่า cruise control เป็นตัวล็อกความเร็วนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นแบบ bucket seat นะฮะแบบ soft touch นุ่มๆเลยนะนุ่มมากสำหรับคันนี้นะครับสนใจทักมาได้นะครับหน้าจอขนาดใหญ่นะฮะเก้านิ้วเนี่ยสามารถเชื่อมต่อพวกอ่า Apple CarPlay นะครับ Android Auto Mirror Link Miracast ฉายภาพนะครับจากตัวมือถือของเราเข้าสู่หน้าจอได้นะครับสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ Air Digital Auto นะครับ สามารถเลือกอ่า duo ได้ duo นี่ก็คือนี่ฮะอุณหภูมิแยกถ้าอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับผมอุณหภูมิฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ดฝั่งนี้ยี่สิบสามเห็นไหมต่างกันนะครับก็สามารถแยกได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มี manual mode มาให้หรืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับเป็นการใช้ manual ก็คือบวกลบได้เลยนะครับคันนี้มีมาให้แล้วรวมถึงเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับติดไฟแดงไม่ใช่เรื่องยากนะฮะไม่ต้องไปนั่งเข้าเกียร์ N อะไรต่างๆนานาได้นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยสี rose gold แบบนี้สวยๆอีกหนึ่งคันกล่องอ่าบล็อกสองที่ใส่สองช่องแบบนี้นะครับเป็นใส่สำเนาข้างล่างแล้วก็ใส่ของต่างๆได้ด้านบนนะครับใครสนใจก็คันนี้ก็น่าใช้นะครับนี่ นะครับเบาะเบาะเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อนลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะครับผมตัวนี้ใครเดินทางไกลนะครับสะดวกสบายมากๆรวมถึงนะฮะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติแบบนี้นะครับผมไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับไม่ต้องมานั่งใส่เป็นอัตโนมือแบบปลดแบบปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักด้านหลังอันนี้คืออัตโนมัติให้แล้วแล้วก็มีม่านบังแดดที่มีกระจก สองหน้าให้รวมถึงมีไฟให้ด้วยแบบนี้นะครับสองฝั่งเลยนะสองฝั่งสะดวกสบายต่อแม่บ้านนะครับไฟติดปกตินะแบบนี้นะครับเช้าๆแบบนี้มารีวิวให้ช่วงนี้ก็ตอนประมาณแปดโมงครับพี่ค่อนข้างที่จะแดดไม่ค่อยมีนะครับก็บรรยากาศดีพอสมควรครับหน้าหนาวนะฮะเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมบรรยากาศภายนอกสวยๆแบบนี้นี่คือบรรยากาศของเพชรยนต์นะครับ มา เปิดเข้ามานะครับด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้แอร์ตรงนี้ไม่มีนะแอร์จะอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับอยู่ทุกจุดเลยทุกจุดของของเบาะที่นั่งนะครับมีทุกจุดนะครับ สวยๆ นะฮะขึ้นมาด้านบนนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนาะอย่างที่เคยบอกไว้ยังไม่ใส่ถุงเท้านะครับพี่เช้าๆแบบนี้นะครับหัวเข่าไม่ชนนะครับเบาะหลังปรับเอนได้นะครับ เบาะกลางปรับเอนได้ทุกเบาะทุกจุดปรับเอนได้หมดเลยนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะฮะพวงมาลัยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยไม่มีช้ำแน่นอนมองไปด้านหน้าแบบนี้สะอาดสะอ้านมากๆนะครับดูก่อนนี่เห็นไหม ครับลองดูดีๆนะครับผมรถสวยจริงๆนะครับในราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับมันมีอีกคันนึงไม่หมื่นแปดแต่ราคาหลักล้านนะ ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสามเกือบล้านสี่นะครับนี่ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยนะครับใครที่สนใจนะครับช่วงนี้เนาะก็ ถ้าเป็นวันนี้ยังทันอยู่นะถ้าผมลงถ้าผมลง on air คลิปเนี้ยก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดธันวาแล้วกันนะฮะก็ยังสามารถจัดไฟแนนซ์และรับรถภายในวันได้แต่ต้องเป็นเครดิตดีเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครเครดิตไม่รับรถปีหน้าแน่นอนครับพี่อาจจะใช้การพิจารณาแล้วก็ลงตรวจสอบแต่ถ้าคนเครดิตดีเขาไม่ลงตรวจสอบนะครับสนใจทักมาได้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ไปดูหัวน็อตต่างๆว่ามี การทำอะไรมาบ้างนะครับแต่ผมเช็คดูแล้วคันนี้ไม่มีนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน อ่ะเดี๋ยวขอดับเครื่องยนต์ก่อน อ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันสิ้นเปลืองพลังงานนะครับ เครื่องยนต์เดินเบาอยู่แล้วพี่เมื่อกี้อยู่ข้างในก็ใครอยากทดลองขับมามาทดลองขับได้แต่นะครับผมลองผมลองดูให้แล้วนะครับอ่าลองเช็คให้แล้วเนี่ยใครที่สามารถจองออนไลน์กับผมก็จองได้ทันทีนะส่วนใหญ่ลูกค้าผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดกันนะครับก็ไม่ได้สะดวกเข้ามาดูรถในกรุงเทพนะฮะก็มีส่งรถลงสไลด์เซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดใครซื้อสดก็มีรถสไลด์ส่งนะครับอาจจะออกช่วยนิดหน่อยนะครับใครสนใจทักมานะ อ่ะนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะก็ไม่มีในเรื่องของ อ่าฝุ่นเยอะเลยไม่มีเลยนะครับสะอาดสะอ้านมากๆแล้วก็นะครับรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลก็ไม่มีออกมานะครับรวมถึงหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนี่เห็นไหมนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับฝาโปรงหน้าเดี๋ยวพาดูนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพาชมให้จบเลยน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก่อนก่อนส่งมอบรถรวมถึงนะครับแบตเตอรี่ถ้าลดน้อยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเปลี่ยนให้ทันทีนะครับใครสนใจรีบทักมาได้นะครับมาดูจุดเชื่อมต่อฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกด้านบนถูกขันไม่เป็นไรครับบางทีอาจจะถ้าพี่พี่ถ้าพี่สมมุติว่าอ่าพี่ๆไปตรวจเจอเนาะว่าไปซื้อรถมือสองเนี่ย เจอเห็นขันข้างบนไม่ต้องกลัวครับอาจจะถอดฝากระโปรงหน้าไปทำสีมาไม่เป็นไรแต่ถ้าด้านล่างโดนขันนะครับนี่โดนชนนะครับถึงโครงสร้างแน่นอนนะครับพี่ หัวน็อตต่างๆทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับจุดเชื่อมต่อไฟหน้านะครับกับตัวโครงสร้างตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีในเรื่องของการถูกขันไขขยับแน่นอนนะฮะแล้วก็ นี่แผ่นเพจนะครับไม่มีตีใหม่ไม่มีตีเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้เป็นแท้เดิมโรงงานตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับแล้วก็คานบนหม้อน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะ จุดเชื่อมต่อไฟฝั่งนี้เช่นกันนะครับไม่มีในเรื่องของการถูกขันไขขยับแบบนี้หัวน็อตต่างๆอยู่ในระดับปกติรวมถึงตรงนี้นะครับผมสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับใครได้คันนี้ไปขับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับในราคา หกแสน เอาขออภัย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเปิดเข้ามานะครับเดี๋ยวรอยสปงสปอนเม็ดอาร์คจะให้ดูเลยว่ามันสวยแค่ไหนเรียงรันเรียงรายกันสวยเป็นตับแบบนี้พร้อมกับเป็นประกบกันสามแผ่นนี่คือของแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับนี่สวยๆเลยนะใครสนใจทักมาครับเดี๋ยวพาชมนะเดี๋ยวส่งรูปและรายละเอียดให้ดูหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกประตูนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ นะครับพร้อมใช้งานจริงๆประตูฝั่งนี้เช่นกันนะครับให้ดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์นี่สวยๆเรียงรายกันเป็นตับแบบนี้เลย นะฮะสวยมากแท้เดิมโรงงานนะครับแล้วก็นี่ประกบกันสามแผ่นนะครับใครสนใจคันนี้ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ หัวน็อตนะฮะตรงนี้ไม่มีในเรื่องของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้นะครับสวยๆอีกหนึ่งคันมาดูด้านหลังนะครับเมื่อกี้พาดูไปแล้ว อ่าหน่อยนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของหัวน็อตนะครับ นี่ เปิดเข้ามาก็เปิดไฟฟ้าง่ายๆเลยนะฮะ หัวน็อตต่างๆนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับทั้งด้านในและด้านนอกแบบนี้ถ้ามีขันก็อาจจะถอดฝาท้ายไปซ่อมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมจุดเชื่อมต่อนะครับจุดเชื่อมต่อตรงเนี้ย ไหนเอ่ย เนี่ยครับแบบเนี้ยประมาณเนี้ยไม่มีแตกร้าวแน่นอนฮะรถเดิมโรงงานเนี่ยครับถ้าโดนชนมาเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของอ่าสนิมขึ้นแล้วก็สีไม่เสมอกันนะครับ แต่คันนี้สวยมากนะฮะคันนี้สวยเลยนะฮะนี่เห็นไหมสปอตเม็ดองเม็ดอาร์แผ่นประกบกันสามแผ่นรถสวย นะครับ แล้วที่สำคัญเพชรยนต์ตอนนี้นะก่อนสิ้นปีดอกเบี้ยพิเศษนะจะหมดแล้วนะถ้าหลังจากสิ้นปีไปก็อาจจะเป็นดอกเบี้ยปกติไปแล้วนะตอนนี้ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ปี สองจุดห้าเก้า ห้าปี สามจุดห้าเก้า หกปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ดปีเท่านั้นนะครับสนใจต้องรีบเลยนะครับเพราะว่า อ่า เพราะว่ามันจะหมดแล้วมันจะสิ้นปีแล้วเริ่มปีหน้าเขาเริ่มใหม่นะครับก็อย่างที่รู้กันนะฮะเริ่มต้นปีไม่ได้เร่งระบายรถออกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าช่วงสิ้นปีเนี้ยระบายรถออกโปรโมชั่นก็เยอะถ้าสนใจนะครับก็โทรมาได้นะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ได้ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง อยากได้รถมือสองไว้ใช้งานสักคันซื้อกับผมได้เลยนะครับปานเพชรยนต์นะฮะพนักงานขายที่บริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า เจ็ด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step นะครับ ที เอส ซี ของ Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นอยากได้การบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับยินดี ดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวสรุปคันนี้เลยนะฮะคันนี้ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant ตัวรองท็อปนะฮะเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับในราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านสี่นะฮะเกือบล้านสี่เนาะแต่เพชรยนต์ขายที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับสนใจทักมาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเกิดว่าผมมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บไป ปรับแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าพี่อยากคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ก็มาได้เลยเดี๋ยวผมไปแก้ไขให้นะครับก็คันนี้นะครับถ้าสนใจก็ทักมาได้สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันไปรบกวนพี่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ